ค่ะสวัสดีคุณแม่เสงี่ยมด้วยนะคะสวัสดีทั้งสองท่านด้วยนะคะให้คุณหมอวิโรจน์เล่าให้ฟังหน่อยนะคะว่าโครงการนี้เนี่ยทางโรงพยาบาลทำโครงการยังไงบ้างคะ
จ้าสวัสดีค่ะ
โครงการนี้เนี่ยเราเริ่ม เข้ามาร่วมโครงการเนี่ยประมาณสักช่วงเดือนพฤษภาปีที่แล้วครับปี 65 นะครับก็เป็นความโชคดีครับที่เราได้ร่วมโครงการสุขภาพดีวิถีใหม่วิถีธรรมวิถีไทยวิถีเศรษฐกิจพอเพียงของอาจารย์ดร.อุทัยสุขสุขนะครับซึ่งเป็นโครงการที่น่าสนใจเนื่องจากว่าอย่างที่คุณหมอบอยบอกนะครับโรคเบาหวานความดันปัจจุบันเนี่ยมันมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็คนกินยาเม็ดหนึ่งก็ต้องเพิ่มไปเป็น2เม็ด3เม็ดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแต่ตอนนี้เรากำลังทำโครงการเพื่อที่จะควบคุมแล้วก็ลดยาลงได้ดังนั้นเนี่ยเราจึงพยายามที่จะหาโครงการหรือหาแนวทางในการที่จะมาช่วยคนไข้ตอนนี้นะครับซึ่งก็ พบเจอกับโครงการของอาจารย์อุทัยนี่แหละครับทำให้ เราสามารถที่จะดูแลคนไข้ในเฟสแรกสามารถที่จะลดยาแล้วก็มีคนไข้ถึง 33% ที่สามารถหยุดยาได้ครับ
อืมค่ะดังนั้นอยากให้คุณหมอเล่ารายละเอียดให้ฟังหน่อยนะคะว่า1ปีที่ผ่านมาในการดำเนินโครงการนี่ทำอะไรยังไงไปบ้างคะ
ครับก็ เครื่องมือของอาจารย์ก็คือ3ส3อ1นนะครับซึ่งเป็นเครื่องมือที่ง่ายๆครับที่ทุกคนสามารถที่จะปฏิบัติได้เดี๋ยวแม่เสงี่ยมคงจะได้คุยให้ฟังว่าแม่เสงี่ยมปฏิบัติยังไง3สก็คือเราก็จะคุยให้
ค่ะ
คนไข้ที่เข้าร่วมโครงการฟังนะครับสวดมนต์นั่งสมาธินะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยจะทำให้ มีการหลั่งฮอร์โมนสภาพจิตใจได้ดีแล้วก็สามารถที่จะอยู่กับตัวเองมีสติอยู่ตลอดในการที่จะใช้ชีวิตในการที่จะเลือกกินอาหารนะครับแล้วก็สนทนาธรรมคำว่าสนทนาธรรมเนี่ยอาจจะคุยกับพระก็ได้หรือไม่จำเป็นต้องคุยกับพระก็ได้คุยกับเพื่อนคุยกับคนไข้ด้วยกันคุยกับหมอพยาบาลเพื่อที่จะแลกเปลี่ยนนะครับว่ากินยังไงออกกำลังกายยังไงอันนี้ถือว่าเป็นการสนทนาธรรมเสร็จแล้วเนี่ย3อก็คืออาหารเราก็จะมาสอนคนไข้ครับว่าการกินอาหารทุกวันเนี้ยที่เราเป็นเบาหวานประเภทที่2อยู่เนี่ยหลักๆเกิดจากการกินอาหารเกินความจำเป็น พอกินอาหารเกินปุ๊บมันก็มีการสะสมสะสมสุดท้ายกลายเป็นเบาหวานดังนั้นถ้าเราจะกลับมากินอาหารให้มันถูกต้องจะกินยังไงนะครับเราก็สอนคนไข้เรื่องอาหารการกินเรื่องการออกกำลังกายนะครับแล้วก็เรื่องทำให้อารมณ์ดีแจ่มใสตลอดเพราะว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราเครียดเรามีความหงุดหงิดโมโหพวกนี้เนี่ยมันจะไม่สามารถที่จะควบคุมตัวเองได้แล้วก็เราก็ไม่สามารถที่จะปรับพฤติกรรมได้แล้วก็สุดท้ายนะครับเราก็มากำหนดเป็นนาฬิกาชีวิตครับว่าแต่ละคนเนี่ยจะตื่นกี่โมงจะกินข้าวเช้ากี่โมงจะออกกำลังกายกี่โมงสวดมนต์สมาธิกี่โมงคือในแต่ละวันเนี่ยเราจะต้องมาวางแผนว่าเราจะทำอะไรบ้างไม่อย่างนั้นเนี่ยชีวิตก็จะเพลินไปเรื่อยครับดูโฆษณาดูหนังดูซีรีส์นอนตีสองตีสามอะไรแบบเนี้ยมันก็จะทำให้ชีวิตเราเนี่ยไม่เป็นระเบียบวินัยมันก็จะทำให้เกิดโรคภัยตามมาได้ครับ
ค่ะเข้าใจ concept แล้วนะคะ3ส 3อ1นทีนี้เนี่ยมีคนไข้ที่เข้าร่วมโครงการกับทางโรงพยาบาลนี่ประมาณกี่คนคะคุณหมอ
ในเฟสแรกของเราเนี่ยเราทำตอนเดือนกันยายนจนถึงมีนาคม 6 เดือนนะครับ มีคนไข้ที่อาสาสมัครเข้ามาร่วมโครงการ 45 คน ใน 45 คนเนี่ยหลังจากที่เราสอนเรื่อง3ส3อ1นแล้วก็คนไข้กลับไปปฏิบัติตามเนี่ยนะครับ ก็ปรากฏว่าใน 45 คนเนี่ยสามารถหยุดยาได้เลยนะฮะ 15 คนหรือ 33% จากที่เขาเคยกินยาเบาหวานมาเป็น 10 ปีก็นะครับ แล้วก็อีก 30 คนเนี่ยสามารถลดยาลงได้ ซึ่งสวนกระแสจากสมัยก่อนเนี่ยเวลาคนเป็นเบาหวานแล้วเนี่ยพอเป็นแล้วเนี่ยมีแต่ต้องเพิ่มยาขึ้นเรื่อยๆ เพิ่มเป็นเม็ดหนึ่ง2เม็ด3เม็ดสุดท้ายได้เปลี่ยนเป็นยาฉีดประมาณนั้น แต่ตอนนี้พอเราเริ่มโครงการแรกเนี่ย45 คนเนี่ยนะครับทำให้สามารถลดยาและก็หยุดยาลงได้ คราวนี้ตอนนี้เรากำลังอยู่ในช่วงเฟสที่2เฟสที่2ตอนนี้เนี่ยเรามีตั้งใจจะทำคนไข้ 1,000 คน ใน 1,000 คนเนี่ยเป็นคนไข้เบาหวานประมาณ 300 แล้วก็คนไข้กลุ่มเสี่ยงเบาหวานความดันอีก 700 ตอนนี้เนี่ยเราเริ่มโครงการมาประมาณ 1 เดือนแล้วครับ 1 เดือนเนี่ยคนไข้เบาหวาน 300 เนี่ยตอนนี้เนี่ยสามารถลดยาลงได้แล้วประมาณ100 กว่าคนประมาณ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตอนนี้เริ่มหยุดยาได้แล้วประมาณสัก 10% ประมาณ 30-40 คน ก็เป็นแนวทางที่ดีครับว่าโครงการที่เราทำในรุ่นที่ 1 พอมาขยายผลเนี่ยมันก็ยังได้ผลดีเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งเป็น3ส3อ1นเนี่ยเป็นเครื่องมือที่ง่ายแล้วก็สามารถใช้กับ ประชาชนคนไข้ทุกระดับครับ
ค่ะโอ้ก็เห็นผลเลยนะคะจากการดำเนินโครงการในเฟสแรกแล้วก็กำลังทำเฟสที่2นะคะทีนี้ขออนุญาตถามรายละเอียดอีกนิดนึงนะคะคุณหมอเพราะว่าจะเป็นประโยชน์กับพื้นที่อื่นๆที่จะไปใช้ด้วยนะคะว่าทำโครงการแบบนี้เนี่ยกระบวนการคุณหมอทำยังไงคือเมื่อสักครู่เห็นในภาพเนี่ยก็คือจะต้องมีการแบบเรียกคนไข้มาเข้าร่วมอบรมมาประชุมกันหรือว่าจะติดตามผลกันยังไงบ้างนี่อันนี้ทำยังไงคะ
ครับ สิ่งที่เราเปลี่ยนไปจากแนวทางเดิมนะครับแต่ก่อนเนี่ยก่อนที่เราจะทำโครงการนี้ทุกวันนี้ก็จะนัดคนไข้3เดือนครั้ง2เดือนครั้งแล้วแต่ว่าผลน้ำตาลเขาดีไหมแต่พอเรามาทำโครงการอันนี้เนี่ยนะครับ สิ่งที่เราทำให้กับคนไข้ที่เข้ามาร่วมโครงการก็คืออันที่1เราจะสอนเขา1วันครับว่าจะต้องกินอย่างไรออกกำลังกายอย่างไรสวดมนต์สมาธิยังไงบ้างเพื่อที่ให้เขาเข้าใจในหลักการเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเราจะมีการติดตามเขาทุก1เดือน นะครับ
ค่ะ
และที่เปลี่ยนไป มากเลยก็คือว่าแต่ก่อนเนี่ยเราเจาะเลือด3เดือนครั้งหนึ่ง แต่คนเข้าร่วมโครงการนี้เนี่ยนะครับเราเจาะสัปดาห์ละ2วัน แล้วก็วันหนึ่งเนี่ยเจาะ2เวลาเช้าแล้วก็หลังกินข้าว2ชั่วโมง
สัปดาห์ละ 2วัน
ดังนั้นเนี่ย เราเจาะมากขึ้นกว่าโครงการปกติที่เราดูคนไข้เนี่ยหลายสิบเท่านะครับคนไข้จะสามารถเจาะเลือดแล้วก็จะรู้เลยว่าวันนี้เขากินอะไรและน้ำตาลมันขึ้นเขากินอะไรและน้ำตาลไม่ขึ้นเขาจะเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญคือก่อนหน้านี้เนี่ยเรารักษาคนไข้ที่คลินิกเบาหวานเนี่ย3 เดือนเจอกันมาเจอกันอีกทีนึงเราก็ดูผลน้ำตาลแค่ครั้งเดียวนะครับแต่ระหว่าง3 เดือนที่ไม่เจอกันเขากินอะไรมาเนี่ยบางทีเราไม่มีเวลาพูดคุยในรายละเอียดมากเท่าไหร่ แต่พอมาร่วมโครงการนี้เนี่ยสัปดาห์หนึ่งเจาะ2 วัน แล้วก็เจาะก่อนอาหาร หลังอาหาร2 ชั่วโมงดังนั้นคนไข้จะเรียนรู้ด้วยตัวเองเลยครับว่ากินอันนี้นะน้ำตาลสูงเขาจะกลัวด้วยตัวเองและเขาจะลดด้วยตัวเองและปรับพฤติกรรมด้วยตัวเองดังนั้นตรงนี้เป็นสิ่งที่มีคุณค่ามากที่ทำให้คนไข้เรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับและนอกจากนี้เนี่ยสิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือเราใช้เครือข่ายมาช่วยดูแลคนไข้ด้วยนะครับเราใช้รพสต เราใช้อสม เราใช้ผู้นำชุมชนซึ่งอยู่ในชุมชนนี่แหละครับเราสอนหลักการ3ส3อ1นเหมือนกันแล้วก็ให้เขาไปเยี่ยมคนไข้เขาก็จะไปกระตุ้นคนไข้ว่าวันนี้กินอาหารยังไงออกกำลังกายยังไง สวดมนต์นั่งสมาธิหรือยังอะไรประมาณแบบนี้ก็จะช่วยกันทั้งเครือข่ายเลยครับอันนี้คือสิ่งที่เปลี่ยนไป
ค่ะ ค่ะโอ้สิ่งที่คุณหมอวิโรจน์เล่าให้ฟังนี่ถือว่าเป็นบทเรียนแล้วก็เป็นกรณีศึกษาที่มีคุณค่านะคะฟังที่คุณหมอวิโรจน์บอกเนี่ยถอดได้ก็คือว่า1ก็คือต้องให้ข้อมูลให้ความรู้คนไข้ก่อนนะคะว่า3ส3อ1นเนี่ยเป็นอะไรทำยังไงได้บ้างนะคะต่อมาก็คือการติดตามผลอย่างใกล้ชิดอันนี้ก็ต้องยอมรับใช่ไหมคะคุณหมอบอยว่าคนไข้เนี่ยอาจจะต้องถูกเจาะเลือดเยอะหน่อยนะคะแต่ว่าก็จะทราบผลแล้วก็ทีนี้เกิดความตระหนักเปลี่ยนพฤติกรรมของตนเองได้เลยแล้วก็ที่3ก็คือเรื่องของความเข้มแข็งของเครือข่ายที่ตรงนี้แหละจะลงพื้นที่ไปผลักดันนะคะแล้วก็ไปให้ความรู้ไปติดตามอย่างใกล้ชิดด้วยเช่นเดียวกันนะคะคุณหมออันนี้ก็คือโมเดลที่ทางสสสเนี่ยอยากจะได้ก็คือการเสริมสร้างความเข้มแข็งในพื้นที่ต่างๆคุณหมอบอยมีจะเสริมบ้างคะ
ครับ ครับโอ้ก็ไปผมไปเยี่ยมมา2 ครั้งแล้วนะครับคุณปราณปรากฏว่าชัดเจนมากเลยครับว่าเราเห็นเลยว่า
ค่ะ
<coughs> อันที่หนึ่งก่อนเลยนะครับคือว่าความศรัทธา
อ่า
คือตัวหมอเองกับคนไข้
ค่ะ
พร้อมกันศรัทธาว่าเบาหวานหายได้
อืม
แล้วเราจะหายไปด้วยกัน
อืม
นะครับ อันที่สองที่เราพบก็คือว่ามีกระบวนการที่มีกรุ๊ปไลน์ครับคือการสื่อสาร
ค่ะ อืม
แล้วปรากฏว่าคนไข้ก็จะเจาะน้ำตาล
ค่ะ
แล้วก็ส่งเข้ามาในกรุ๊ปไลน์แล้วเขาจะบอกว่าเขากินอะไรคือบางคนเนี่ยปรากฏว่ากินเยอะ
อ่า
พอส่งมาก็รู้สึกผิดแต่มีคนครับที่เขากินปลากินผักกินตามสูตรอะไรต่างๆเขาก็ส่งมาน้ำตาลดีขึ้นทีนี้คนที่อยู่ในกลุ่มไลน์ก็จะเห็นแล้วเอ้ยเขาทำได้นะแล้วจะมีบางคนครับที่เกิดว่าน้ำหนักลดแล้วก็ควบคุมได้แล้วน้ำตาลค่อยๆลดแล้ว
อืม
สำคัญก็คือหมอก็เลยลดยาด้วย
อืม
นะครับปรากฏว่าเขาก็เห็นแล้วจนในที่สุดมีบางคนเนี่ยที่ทะลุไปได้
อืม
คือเรียกว่าน้ำหนักลดไป20 กิโล
โอ้
แล้วหยุดยาทั้งหมด
ค่ะ
ที่ทุกคนที่อยู่ในกลุ่มไลน์ก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเขาทำได้ เราก็ต้องทำได้
ค่ะ
คือทุกคนก็เลยหันกลับมาดูแลสุขภาพตัวเองไปวิ่งไปออกกำลังกายเหมือนกับคนต้นแบบ แล้วทุกคนก็เลยพากันไปให้ บางส่วนหาย บางส่วนอาจจะเรียกว่าสงบ หรืออาจจะคุมด้วยยาอยู่บางส่วน อันนี้แหละครับคือสิ่งที่เราเห็นคือความสวยงามและที่สำคัญคือเขาจะมีหมอครอบครัว
ค่ะ
ที่เป็นหมอที่คอยดูแลอยู่ครับว่า คุณป้าพร้อมจะปรับยายังสมมติว่าคุณป้าเริ่มออกกำลังกายแล้วลดน้ำหนักได้ก็ลดยาลง เพราะว่าคนปกติสมมตินะครับคุณตาลทานยาอยู่
อา อืม
แล้วคุณตาไปวิ่งวิ่งวิ่งออกกำลังกาย อยู่ดีอยากจะลดยาก็ไม่กล้า
ค่ะ
แต่หมอเองก็รู้สึกว่าไม่อยากลด ทีนี้ มันจะเกิดภาวะอย่างนี้ครับพอไปออกกำลังกายหรือควบคุมอาหารปั๊บน้ำตาลต่ำแต่เราไม่ลดยา
ค่ะ ค่ะ
ก็จะกลายเป็นภาวะที่หิวเกินแล้วอยากจะกินเพิ่ม
อ๋อ
นะครับ ดังนั้นต้องประกอบกันครับว่าจะทำให้เบาหวานหายได้เนี่ยหมอคนไข้ต้องตกลงกัน
อืม
คุณทำได้จริงหรือเปล่า
ค่ะ
คือความเชื่อของหมอส่วนใหญ่จะรู้สึกว่าไม่มีทางหรอก คุณทำไม่ได้หรอก
อา
ต้องเปลี่ยนใหม่ครับว่า
ค่ะ
ฉันทำได้
อืม
และหมอเชื่อว่าคุณทำได้
อืม
แล้วลดยาแล้วพัฒนาการดูแลชีวิตไปด้วยกัน
โอ้ค่ะ อันนี้ก็คือ mindset ก่อนเลยนะคะ ทั้งหมอแล้วก็คนไข้ด้วยก็คือต้องเชื่อว่าการปรับพฤติกรรมเนี่ยมันช่วยทำให้เบาหวานสงบได้นะคะ ก็เรียกว่าอันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีที่เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลเลยนะคะ ทีนี้อีกท่านหนึ่งที่จะมาแชร์ประสบการณ์ตรงเลยนะคะ คุณแม่เสงี่ยมวันนี้ร่วมรายการสดกับเราด้วยนะคะ อยากจะให้เล่าประสบการณ์ให้ฟังหน่อยนะคะคุณแม่ คือต้องบอกว่าคุณแม่เนี่ยก่อนหน้านี้ก็คือเป็นคนไข้ที่มาหาคุณหมอนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยผ่านโครงการแล้วก็กลายเป็นเรียกว่าเป็นบุคคลต้นแบบแล้วก็จะเป็นแรงบันดาลใจเป็นตัวอย่างให้คนอื่นๆด้วยนะคะคุณแม่ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยนะคะว่าตอนแรกที่มาหาคุณหมอเนี่ยมันมีอาการยังไงบ้างคะ
ค่ะตอนแรกก็ ก่อนเข้าโครงการน้ำตาล น้ำหนัก108กิโล
โอ้โห
108เลยเหรอคะ
จ้า
อ๋อ
เพิ่นก็เลย ชวนมาเข้าโครงการคุณหมออยู่รพ.สต.เพิ่นก็เลยว่าไปเข้าโครงการนำบ่โครงการเบาหวานหายได้
ค่ะ ค่ะ
สุขภาพดีวิถีไทยแม่สิไปลองเบิ่งบ่ ก็เลยว่าบ่อยากไป
ค่ะ
ก็เทิงอยากไปเทิงบ่อยากไปเพิ่นก็เลยว่าเอาก็เลยไปลองเบิ่งคันลองเบิ่งนี่คุณหมอเพิ่นก็เลย ว่าให้เฮ็ด 3ส
3อ1 น
3 อ 1น
ค่ะ
ก็เลยมาเฮ็ดลองเบิ่ง มันก็เลยเฮ็ดได้
ค่ะ
น้ำตาลแต่กี้เป็น200
อ๋อ อืม
เป็น200 จ้า200กว่าพอดีไปหาหมอตอนใดเพิ่นก็มีแต่บอกว่าเดี๋ยวแม่จะได้เพิ่มยานะ3 เดือนนัดไปอีกทีจะได้เพิ่มยาอีกฉีดเด้อแม่โอ้ยจักแม่นสิเฮ็ดจั่งใดจั่งสิลดได้เพิ่นก็เลยบอกว่าแม่คุมอาหารบ่คุมอาหารได้บ่ก็เลยว่าคุมได้คันไปแล้วก็เฮ็ดบ่ได้คือเก่าคันเข้าโครงการแล้วเพิ่นก็เลยว่าแม่เฮ็ดได้บ่
ค่ะ
ก็เลยมาลองเบิ่ง
น้ำหนักลดไปกี่กิโลครับ
ค่ะ
น้ำหนักตอนนี้เหลืออยู่74กิโลจ้ะจาก108กิโล
โอ้โฮ ลดไป30-40กิโลเลยนะคะคุณแม่
อืม
จ้า
แต่ก่อนเคยก่อนเข้าร่วมโครงการเนี่ยกินยาอยู่9เม็ดครับ
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยหยุดยาแล้ว
ค่ะก็คือ
หมอเพิ่นบอกว่า
ทานยา
เอามาเข้าโครงการนี้โอ้ยสิไปเข้าจั่งใดตักยาเป็นกำก็กินบ่หายอยู่อันนี้บ่ได้กินยามันคือสิหายได้ก็เลยว่าจั่งซี้
ครับ
ค่ะโอ
จ้ามัน้ก็
สุดยอดเลยค่ะค่ะคุณแม่คะดังนั้นเนี่ยถามหน่อย3สอ ที่สูตรทั้งหมดเนี่ยนะคะ3อ1นเนี่ยทำแล้วนี่เป็นยังไงบ้างคะตอนที่เข้าสูตรนี้เนี่ยมันมีอะไรที่ยากหรือเปล่าคะคุณแม่
ตอนแรกก็ยากอยู่จ้า
ค่ะ ยากยังไงบ้างคะแชร์ให้ฟังหน่อย
ตอนแรกกินข้าวเป็นเที่ยละสองกะละมังพู้น
ตอนแรก
เออ
จ้า
ค่ะ
ไปไสอั่นคนก็ว่าโอ้ยจักแม่นอ้วนจักแม่นอ้วนหลายเนาะไปเฮ็ดหยังมาคือมาอ้วนแท้เซาบ่ได้ติก็บอกว่าบ่เซาบ่ได้เฮ็ดจั่งใดจั่งสิเซาได้ กินสองกะละมังบัดนี้เลยมาเข้าโครงการคุณหมอเพิ่นก็เลยว่าให้กิ
โปรตีน
นโปรตีนหลายหลาย
อา ค่ะ ก็เลยเริ่มปรับเรื่องของการกินของเราใช่ไหมคะ
ครับ ขอ
จ้า
อนุญาตเพิ่มนิดนึงคือ
ค่ะแล้วเรื่องสามสอล่ะคะคุณแม่สามสอที่บอกว่ามีสนทนาธรรมมีสมาธิมีสวดมนต์นี่คุณแม่ทำอยู่แล้วหรือเปล่าคะ
จ้าตื่นตี 4มาสวดมนต์แล้วก็มาสมาธิแต่กี้นั่งบ่ได้เพิ่นอ้วนหลายเพิ่นปวดเข่า นั่งบ่ได้แต่ตอนนี้นั่งได้เป็นชั่วโมง
ค่ะ อ๋
อื
จ้า
อค่ะ
ม
อันนี้ คือเรื่องสุขภาพนี่มันก็เห็นเลยเนาะว่ามันดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยเนาะ
เดิน ย่างไปไสก็บ่ได้เพิ่นปวดขาปวดเข่าเพิ่นสิอยู่กับที่เลยขึ้นบันไดโรงบาลก็จ่มได้นั่งพักเซากลาง
ค่ะ
คัน
ดีๆไปกันไหน
เดี๋ยวนี้ลืมคาวว่าแม่นบ่ได้ย่างขึ้นบันไดแหมจ้าบ่ปวดขา
อืมค่ะโอ้ที่ได้นี่ก็คือเรื่องสุขภาพนี่ได้ด้วยนะคะแล้วก็เรื่องของการปรับอาหารเรื่องของการปรับอารมณ์แล้วก็ออกกำลังกายคุณแม่ทำยังไงบ้างคะ
ออกกำลังกายก็วิ่งอยู่ในบ้านน่ะจ้า เฮ็ด
ค่ะ วิ่งเยอะไหมคะคุณแม่
วิ่งเยอะแล้วก็เฮ็ดไป เฮ็ดหมดซุท่าที่เราเฮ็ดได้แหมจ้ะ
ค่ะ
30 นาที
ค่ะโอ้ใช้ได้เลยนะคะวันละ30นาที
แต่ก่อนบ่ทันได้สวดมนต์บ่ทันสมาธิผัวไปไสก็จ่มให้ผัว ว่าไปหยังมาคือไปโดนแท้
อื ม
บัดซุมื้อนี้แต่เพิ่นสิไปแต่สิมาบ่มีอารมณ์ผิด
อ๋อ
บ่ได้ทะเลาะกันจักเทื่อจ้ะ
อืมค่ะ นี่ค่ะโหสุดยอดเลยนะคะดังนั้นนี่คุณแม่ต้องบอกว่า จากคนไข้มาเป็นคนที่เข้าร่วมโครงการแล้วสุขภาพดีขึ้นเนี่ยนะคะตอนนี้เนี่ยกลายเป็นบุคคลที่เป็นกำลังสำคัญของโครงการด้วยนะคะคุณหมอวิโรจน์อย่างคุณแม่เสงี่ยมนี่มีคนไข้ที่พลิกตัวเองเนี่ยแล้วก็มาเป็นแกนนำเรียกว่าเป็นคนสำคัญที่จะไปรณรงค์ช่วยเหลือคนอื่นด้วยนี่มากน้อยขนาดไหนคะคุณหมอ
ครับ คือตอนนี้เนี่ยคนไข้ที่สามารถหยุดยาได้เนี่ย ตอนนี้เราให้เป็นคุณครูหมดทุกคนเลยครับ เวลาเราไปตรวจคนไข้ที่รพสตเนี่ยจะมีคนไข้รพสตหนึ่ง30-40
ค่ะ
คน เราก็จะให้คุณแม่เหล่านี้คุณพ่อคุณแม่เหล่านี้ที่หยุดยาได้แล้วเนี่ยมาเป็นวิทยากรให้เรา ว่าเนี่ยโครงการ3ส3อ1นเนี่ย ทำแล้วเนี่ยได้ผลจริง
ค่ะ
เพื่อนๆเคยกินยาร่วมกันกับคุณแม่มาตลอดเป็น10 ปี เดี๋ยวนี้แม่เสงี่ยมหยุดยาแล้ว ดังนั้นเนี่ยมันเป็นพลังอย่างยิ่งครับ คือพวกหมอพวกพยาบาลเวลาไปคุยกับคนไข้เนี่ย คุยแล้วคนไข้ก็ฟังแล้วเฉยๆ แต่อันเนี้ยแม่เสงี่ยมเอ่ยแม่พุทธเอ่ยหลายๆคนที่หยุดยาได้แล้วเนี่ย
ค่ะ
เวลาเราออกไปรพสตเวลาไปตรวจคนไข้คลินิกเบาหวานที่รพสตเนี่ย เราจะให้คุณแม่ไปเป็นวิทยากรด้วย แล้วคนไข้ทุกคนจะฟังแกครับ เพราะว่าเห็นอยู่กับตา เคยกินยามาด้วยกันเป็น10 ปี แต่ณวันเนี้ยหุ่นลดลงคุณแม่เสงี่ยมเนี่ยน้ำหนักลดไป30 กิโล แล้วตอนนี้
ค่ะ
หยุดยาลงได้แล้ว นะครับ โดยที่ไม่ต้องไปกินยาลดน้ำหนักหรือไม่ต้องทำอะไรใช้ชีวิตแบบเดิมเลย เพียงแต่ว่ามีระเบียบวินัยมากขึ้น กินอาหารที่ถูกออกกำลังกายได้ดี ตอนนี้หายแล้ว มันจึงทำให้เกิดกระแส ในการสร้างเครือข่าย แล้วก็เกิดกระแสในแต่ละชุมชนมากมาย ตอนนี้เนี่ยคนไข้ที่ยังไม่ได้เข้าร่วมโครงการของเราใน 45 คนเนี่ยก็มีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตามพ่อพ่อแม่แม่เหล่านี้ไปเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ซึ่งต้องบอกว่า
ค่ะ
ของคนที่หยุดยาได้แล้วเนี่ยสามารถที่จะมาช่วยวงการสาธารณสุขเราได้เยอะมากครับ
ค่ะ อืมโอ้โฮตรงนี้ดีมากเลยนะคะก็คือได้บุคคลต้นแบบเรียกว่าเป็น Influencer ให้กับเรื่องของการรณรงค์ที่จะทำให้คนในชุมชนเนี่ยนะคะลดความเสี่ยงหรือว่าเป็นเบาหวานเป็นความดันนี่หยุดยาโรคสงบด้วยนะคะทีนี้ถามคุณแม่เสงี่ยมต่อนิดหนึ่งนะคะว่าเวลาที่ลงพื้นที่ไปให้ข้อมูลไปเล่าประสบการณ์กับชาวบ้านคนอื่นๆนี่คุณแม่จะให้ข้อมูลยังไงบ้างคะที่เวลาลงพื้นที่ไปน่ะค่ะ
อืม
ไปคุยอย่างกับเพิ่น
มีอะไรที่อยากจะบอกชาวบ้านคนอื่นๆบ้างคะคุณแม่
บอกมู่ว่ายังไง
จ้ะ ก็ไปบอกเขาว่ามาเข้าโครงการนำกันเด้อเพิ่นเฮ็ดดีอีหลี ควบคุมอาหารออกกำลังกาย3ส3อ1น คันพากันเฮ็ดได้มันก็ดีเอาสุขภาพเจ้าของไว้ผู้เจ้าอยากตายหนีจากลูกจากหลานผู้เจ้าบ่คันบ่อยากตายมาเฮ็ดคือข้อยก็บอกว่า
ค่ะ
แต่ก่อนนี่ซังฮอดหมอว่าหมอบอกให้กินน้อยมันสิกินน้อยจั่งใดคนเคยกินหลายเจ้าของเฮ็ดงานอยู่ในห้องแอร์เจ้าของ คุณหมอเฮ็ดงานอยู่ในห้องแอร์เจ้าของเฮ็ดงานตากแดดผู้หนึ่งเฮ็ดงานหลายผู้หนึ่งเฮ็ดงานน้อยมันสิบ่เมื่อยมันสิไปอยู่ไสว่าซั้น คันมาเฮ็ดแล้วบัดเฮ็ดได้ บ่หิวข้าวบ่เมื่อยทำงานก็ได้ หมดมื้อ
ค่ะ
แต่ก่อนนี่เฮ็ดก็บ่ได้เพิ่นเมื่อยเพิ่นปวดเข่า แต่ตอนนี้เซาปวดแล้ว
ค่ะ
สุดยอด
โอ้ ค่ะอันนี้คือสุดยอดเลยนะคะคุณแม่จริงๆต้องถามว่าคุณแม่เสงี่ยมเนี่ยทำยังไงคะเวลาที่แบบจากเดิมที่เราเคยกินแบบเยอะกว่านี้เนาะตอนที่มากินน้อยลงนี่เราต้องแบบโอ้โฮเป็นไงคะต้องควบคุมจิตใจเรามากน้อยขนาดไหนหรือว่ามีเทคนิคยังไงบ้างคะคุณแม่
จ้ะ
เพิ่มโปรตีน
เพิ่มโปรตีนกินไข่กินผักกินปลาค่ะ
อืม
ค่ะ
ตอนแรก ก็เมื่อยของเคยกินหลายแล้วกินน้อยเหื่อพดออกนอนกินพู้นแหล้วแต่ตอนนี้บ่ได้นอน
ค่ะ
บ่ได้ฝืน อยู่ได้ทำงานได้
ค่ะ ก็คือเรื่องของโภชนาการเนาะที่บอกเรื่องอาหาร5หมู่นี่ก็คือเสริมโปรตีนอาจจะลดพวกแป้งแล้วก็เสริมผักเสริมโปรตีนเข้าไปทานปลาพวกนี้ใช่ไหมคะคุณแม่
จ้ะ
ค่ะโอ้ได้ฟังเรื่องราวของคุณแม่เสงี่ยมแล้วก็คุณหมอในการรณรงค์แล้วนี่เห็นภาพที่ชัดเจนเลยนะคะแล้วก็รู้สึกแบบมีความสุขไปด้วยนะคะที่เราเนี่ยมีคนไทยที่มีสุขภาพดีขึ้นนะคะจากการทำโครงการของทางโรงพยาบาลด้วยนะคะคุณหมอวิโรจน์คะหลังจากนี้เนี่ยเรื่องของการรณรงค์ จะทำยังไงต่อไปมีโครงการหรือว่าจะขยายผลยังไงต่อไปบ้างไหมคะ
ครับคือตอนนี้เนี่ยทางโรงพยาบาลเราวางแผนไว้แบบนี้ครับว่าตอนนี้เฟสที่2เนี่ยเฟสแรกเรา 45คน
ค่ะ
เฟสที่2นี่เราทำ 1,000 คน แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเฟสที่2นี่เราทำได้ดีแล้วก็เราออกแบบการเก็บข้อมูลได้ดีเนี่ยนะครับ เฟสที่3เราวางแผนเอาไว้ว่าเราจะทำทั้งอำเภอ ซึ่งอำเภอเรามีประชากรประมาณเกือบ 80,000 คน คือต้องบอกแบบนี้ครับว่าคนที่เป็นเบาหวานณวันนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยร่างกายมันเริ่มมีน้ำตาลเกินมีพลังงานเกินมาประมาณ10ปีแล้วร่างกายมันพยายามปรับมาตลอดประมาณ10ปีจนณวันหนึ่งมันปรับไม่ไหวมันจึงเป็นเบาหวาน ดังนั้นตอนนี้คนที่ยังไม่เป็นเบาหวานเนี่ยถ้าใครกินเกินอยู่ตลอดเนี่ยนะครับแนวโน้มในอนาคตก็จะกลายเป็นเบาหวาน ดังนั้นในเฟสที่3เนี่ยเรากะว่าเราจะขยายทั้งอำเภอชวนคนมา ทำ3ส3อ1นให้มีสุขภาพดีตั้งแต่เนิ่นๆเลยในอนาคตเนี่ยคนที่จะกลายเป็นเบาหวานความดันของอำเภอกระนวนก็จะน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับดังนั้นเนี่ยวางแผนเอาไว้ว่าถ้าเกิดว่าโครงการในเฟสที่2เนี่ยเราออกแบบเก็บข้อมูลได้ดีแล้วเนี่ย สุดท้ายเฟสที่3ในปีหน้าเนี่ยเราจะทำทั้งอำเภอให้ประชาชนชาวกระนวนมีสุขภาพดีทุกคนครับ
โอ้โหอันนี้สุดยอดมากเลยค่ะคุณหมอ แล้วก็คนกระนวนก็จะมีสุขภาพดีแล้วก็เป็นต้นแบบให้กับคนไทยด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะทั้งสองท่านที่มาแชร์ประสบการณ์แล้วก็ได้ความรู้ได้แรงบันดาลใจเยอะเลยนะคะจากโครงการนี้นะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ